ไปหาหมอกกัน
ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ใจดิ เฮ้ยมึงเอากล้องใหญ่ถ่ายอ่ะ กล้องใหญ่อ่ะ เอาเลย ว้ามึงซื้อทำไมวะ ไกลเนาะรถเนี่ย
เดินหมอกข้างหลัง
เออ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แดดไล่มันอาจจะหมอกฟุ้ง
นู่นนะฟุ้งข้างบนนี่แป๊บเดียวมาฟุ้งนี่แล้ว
อ่ะพออ่ะพายกลับ
ยังไม่กดปิดนะ
โอเค
นู่นแหละโอ้ยเดินข้างหลัง
น่าจะเรียงไพบนหน่อยอาจจะรูปตัวเอาตัวเองไปอยู่ฝั่งนั้น เออ อุ้ยมันขึ้นสูงเลย อุ้ยเต็มเลยหมอกเต็มเลยเนี่ย